บ้านหลอนสยองขวัญตอนที่สาม ทุกคนต่างเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฉันนั่งรออยู่ที่หน้าห้องฉุกเฉิน ภาวนาให้ทั้งสองคนไม่เป็นอะไร ในที่สุดหมอก็ออกจากห้องมา เรารีบวิ่งไปถามหมอเกี่ยวกับอาการทั้งสองคน หมอบอกว่าเสียใจด้วย ไม่สามารถช่วยชีวิตทั้งสองคนไว้ได้ ตอนที่หมอบอกมานั้น ดิฉันแทบล้มทั้งยืน ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ กับพวกเรา พี่หัวหน้าได้เข้ามาปลอบ บอกน้องแฝดหมดเวรกรรมแล้ว เขาคงไปดีแล้ว ตอนนี้เรามาช่วยกันคิดวิธี บอกพ่อแม่ของน้องเขาดีกว่าไหม พอถึงตอนเช้าเราได้ไปแจ้งความ แจ้งสถานที่เกิดเหตุ แจ้งพ่อแม่ของน้อง เราได้พาตำรวจไปที่บ้านพักของเรา พอไปถึงเราก็ไปชี้จุดเกิดเหตุ แต่ที่แปลกมากที่สุดก็คือ รอยเลือดของน้องทั้งสองคนไม่มีเลย เราเลยพาตำรวจขึ้นไปชั้นสองของบนบ้าน ไปห้องที่เกิดเหตุ ปรากฏว่าห้องนั้นล็อกเหมือนเดิม ทางตำรวจเลยช่วยกันพังประตูเข้าไป ก็พบเหมือนสถานที่ทำพิธีกรรม มีหัวกะโหลก มีรูปปั้นต่างๆ ที่แปลกคือ ประตูล็อกได้ยังไง ใครเป็นคนมาล็อก ตำรวจก็ถ่ายรูปเก็บหลักฐานต่างๆ ถึงตอนเย็นก็นำศพเข้ามาในกรุงเทพเพื่อบำเพ็ญกุศล ฉันสองคนกับหัวหน้าก็นั่งอยู่ด้วยกัน ในรถที่มีศพของน้องมาด้วย ก่อนจะถึงกทม ดิฉันเผลอหลับไป ดิฉันได้ฝันไปว่าได้กลับไปที่บ้านหลังนั้น ฉันยืนอยู่หน้าบ้าน เห็นน้องทั้งสองคน ยื่นมือออกมาจากหน้าต่าง เหมือนขอความช่วยเหลือ แต่พี่หัวหน้าปลุกฉัน หัวหน้าบอกมีคนโทรมา ลุงที่ขับรถตู้กับน้องอีกคนหนึ่ง ที่กำลังกลับกทมเกิดอุบัติเหตุ น้องผู้ชายเสียชีวิตคาที่ ส่วนลุงคนขับอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ฉันร้องไห้อีกรอบ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรากันแน่นะ เรื่องนี้ยังไม่จบใช่ไหม แล้วใครจะต้องมาตายตามไปอีกหลายต่อหลาย พอถึงกทมดิฉันกับพี่หัวหน้าได้แยกย้ายกันกลับบ้าน พอฉันกลับถึงบ้านฉันรีบวิ่งไปกอดแม่แล้วร้องไห้ คือตอนนั้นเราไม่ไหวจริงๆพอเราจะเข้าบ้านแม่ก็ทักว่า ทำไมไม่เรียกเพื่อนเข้าบ้านด้วยล่ะลูก ดิฉันรีบบอกแม่ให้เข้าบ้าน แล้วเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้แม่ฟัง แม่ตกใจมาก ถามว่าไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจหรือเปล่า ก็บอกแม่ไปว่าไม่ได้ทำอะไรเลยแค่อาศัยนอนตื่นมาก็ไปทำงาน ฉันเลยถามแม่ว่าควรทำยังไงดีไม่สบายใจเป็นอย่างมาก แม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันเสาร์นี้จะพากลับไปบ้านต่างจังหวัด เดี๋ยวแม่จะพาไปหาพระป่าท่านหนึ่ง เราก็โอเค ทำธุรกิจส่วนตัวเสร็จจะไปปิดหน้าต่างจะนอน ห้องนอนของฉันอยู่ที่ชั้นสองอยู่ด้านหน้า สามารถมองเห็นหน้าบ้านจากหน้าต่าง ในขณะที่กำลังปิดหน้าต่าง ฉันเห็นหลายคนเป็นเงาดำๆเดินไปมาอยู่หน้าบ้าน พอกำลังจะปิดหน้าต่าง คนนั้นก็หันมามองที่ฉัน ฉันรีบปิดหน้าต่างแล้วเข้านอนทันที เพลียมากเลยหลับไป แล้วก็ได้ฝันอีกว่า ได้ไปอยู่บ้านหลังนั้น ได้เห็นเหตุการณ์เดิมๆซ้ำๆซ้ำไปซ้ำมา พอตื่นอีกทีตอนเจ็ดโมงเช้า เราคิดไว้ว่าคืนนี้เราจะไปงานศพของน้องฝาแฝด เราก็เลยโทรไปชวนพี่หัวหน้าพี่หัวหน้าก็โอเค เดี๋ยวเราเจอกันที่วัด พอเรามาถึงวัด เราก็บอกพี่หัวหน้าไปว่า วันเสาร์นี้เราจะกลับบ้านกับแม่จะไปหาพระป่าพี่จะไปด้วยกันหรือเปล่า พี่เขาบอกไม่ไปเพราะพี่เขาจะเคลียร์งานเคลียร์ปัญหาต่างๆเราก็โอเค พอถึงเวลาสวดอภิธรรมศพของน้องฝาแฝด สิ่งแปลกๆก็เกิดขึ้น เสียงหมาหอนในวัด หอนกันดังมากๆหอนไม่หยุด ผู้คนก็พากันแตกตื่น สีหน้าพระก็ไม่ค่อยดี มีพระสงฆ์องค์หนึ่งน่าจะเป็นพระผู้ใหญ่ ได้เดินไปด้านหน้าศาลา แล้วพนมมือสวดมนต์ เสียงหมาหอนก็พากันหยุด แล้วก็เริ่มสวดอภิธรรมกันต่อ สวดไปได้สักพักเหตุการณ์ก็ยังไม่จบ อยู่ดีๆชั้นวางศพของน้องแฝดก็หัก ทำให้โลงศพของน้องร่วงลงพื้น ฝาโลงศพก็เปิดออก เรากับพี่หัวหน้าพร้อมกับพ่อแม่ของน้อง ได้เดินไปหยิบฝาโลงศพเพื่อที่จะมาปิดเหมือนเดิม ก่อนที่เราจะปิดเราได้เห็นศพของน้องเขายังไม่หลับตา ศพของน้องแห้ง ผิวดำคือมันไม่เหมือนศพปกติทั่วไปเลย ดิฉันรู้สึกไม่ค่อยดีกับเหตุการณ์นี้แล้ว มีพระผู้ใหญ่คนเดิมได้เดินเข้ามาดู แล้วพระก็บอกว่า โยมทั้งสองที่ตายไปโดนของดำเป็นของเขมร หลังจากสวดอภิธรรมศพเสร็จก็แยกย้ายกับพี่หัวหน้ากลับบ้าน ดิฉันต้องขับรถกลับบ้าน ในระหว่างที่ออกจากวัดนั้น หน้าวัดจะมีต้นไม้ใหญ่ ฉันได้มองขึ้นไปเห็นเงาคนดำๆนั่งห้อยขาอยู่บนต้นไม้ แล้วมองมาที่รถฉัน ฉันพยายามไม่คิดอะไรขับรถต่อไป พอเลี้ยวออกจากวัดเสร็จ ฉันก็รีบขับรถกลับ ตอนนั้นฉันได้เปิดฟังเพลงเสียงดัง พยายามข่มใจพยายามร้องเพลง พยายามทำทุกอย่างให้ไม่คิด พอเลี้ยวเข้าซอยบ้านอยู่ดีๆเสียงเพลงที่เปิดอยู่นั้นได้เปลี่ยนเป็นเสียงสวดมนต์ภาษาเขมร ที่ฉันเคยได้ยินที่บ้านหลังนั้น แล้วฉันได้มองกระจกหลัง เห็นเงาคนดำๆวิ่งตามรถของฉันมา จังหวะนั้นไม่สนใจอะไร พอถึงบ้านเสร็จเปิดประตูรถวิ่งเข้าบ้านทันที พอฉันถึงบ้านแม่ก็รีบมาหาฉันมาปลอบฉัน ตอนนั้นฉันกลายเป็นคนเสียสติ พร่ำเพ้อ คือทุกอย่างที่ดิฉันได้เจอฉันรับมันไม่ไหวแล้ว คือตอนนั้นอยากจะตายให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย แต่สิ่งที่เรียกสติคืนกลับมาได้ คือฉันได้เห็นคุณยายของฉันเข้ามาลูบหัว เข้ามากอดฉัน จากนั้นฉันก็จำอะไรไม่ได้เลย ตื่นมาอีกทีก็เช้าแล้ว ฉันรีบไปคุยกับแม่ บอกเรากลับบ้านกันวันนี้เลย แม่ก็ตกลง ฉันได้รีบไปเก็บเสื้อผ้าต่างๆก่อนที่จะกลับบ้านต่างจังหวัด ฉันได้โทรศัพท์ไปบอกพี่หัวหน้า คือโทรไปขอร้องพี่เขาให้กลับบ้านพร้อมเรา ไปหาพระป่าด้วยกัน แต่พี่หัวหน้าก็ปฏิเสธ พี่หัวหน้าจะคอยเคลียร์ปัญหา เราทำใจ แล้วบอกหัวหน้าให้ดูแลตัวเองดีๆมีเรื่องอะไรให้รีบโทรมาบอกเรา ฉันจึงเดินทางกลับบ้านกับแม่ มีพี่ชายลูกของป้าเป็นคนขับรถให้ ประมาณห้าโมงเย็นเราแวะทานข้าวกันที่ปั๊มแห่งหนึ่ง ก่อนถึงตัวจังหวัด พี่ชายก็เล่าให้ฟังว่า ตอนขับรถรู้สึกว่ามีอะไรกุกกุกกักกักอยู่บนหลังคารถ พอทานข้าวกันเสร็จเราทั้งสามคน ก็ได้ไปดูที่หลังคารถ ซึ่งก็เห็นเป็นรอยเลือดสีดำๆอยู่บนหลังคารถ พี่ชายก็รีบล้างน้ำเลือดออกทันทีแล้วเดินทางต่อ พอมาขับเข้ามาในตัวจังหวัดแล้วฉันสังเกตเห็นพี่ชายมองกระจกข้างแปลกๆฉันเลยถามว่ามีอะไรไหม ทำไมมองกระจกแปลกๆพี่ชายก็บอกว่า เห็นเหมือนมีเงาอะไรตามเรามาตลอดตั้งแต่ออกจากปั๊มแล้ว จากพี่ชายได้เห็นสิ่งปกติที่ตามรถของเรามานั้น เราจึงตัดสินใจรีบเดินทางกลับบ้านของแม่ให้เร็วที่สุด ในขณะที่กำลังกลับบ้านนั้น พี่หัวหน้าได้โทรศัพท์มาหาเรา พี่หัวหน้าได้บอกว่า ลุงคนขับเสียชีวิตแล้วนะ เราอึ้งพูดไม่ออก อยู่ๆน้ำตาไหลพราก แล้วพี่หัวหน้าก็บอกดิฉันว่าเหลือแค่เราสองคนแล้วนะสิ ดูแลตัวเองให้ดีด้วย หลังจากวางสายเสร็จ แม่ได้โทรบอกป้าที่บ้านว่ากำลังจะถึงบ้านแล้ว แต่มีบางสิ่งบางอย่างตามมา ให้ช่วยเรียกลุงมาดูให้หน่อย เมื่อถึงบ้านดิฉันได้พบลุง ลุงได้ถือมีดเล็กๆไว้ในมือ ลุงได้ดึงปอกออก ตัวของมีดเล่มนั้นมีอักขระเขียนน่าจะเป็นมีดหมอ ลุงได้ท่องบทสวดพร้อมกับทั้งนำมีดกรีดไปที่พื้น แล้วบอกให้รีบเข้าบ้าน ทันทีที่เข้าบ้าน ลุงเอ่ยปากกับเราเองว่า อีหนูเองไปทำอะไรมา พวกเขาจะมาเอาชีวิตเอง เราเลยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ลุงฟัง ลุงไล่เราให้รีบไปอาบน้ำ ไปทำธุระให้เสร็จแล้วขึ้นไปนอนห้องพระ ลุงบอกคืนนี้เขาคงจะมาเอาเองไปแน่ ถ้าคืนนี้ไม่มีปัญหาอะไรพรุ่งนี้เช้า จะได้พาไปหาพระท่านให้ท่านช่วยเหลือ ตอนนั้นทุกคนในบ้านต่างหวาดระแวง ลุงได้ปิดบ้านปิดประตูปิดทุกอย่าง และได้บอกฉันว่า คืนนี้ถ้าเกิดได้ยินเสียงได้ยินอะไรผิดแปลกห้ามออกจากห้องพระเด็ดขาด ให้อยู่ในห้องจนถึงเช้า ดิฉันได้เข้าไปอยู่ในห้องพระของลุง ในห้องพระนั้นได้จุดเทียนเพื่อเป็นแสงสว่าง มีกลิ่นธูปบูชาอยู่ในห้องพระ ทำให้ฉันสบายใจมากยิ่งขึ้น ดิฉันเลยได้นั่งสมาธิแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร แต่แล้วเทียนก็ดับลง มีคนมาเคาะประตูห้อง แต่ลุงบอกดิฉันห้ามเปิดเด็ดขาด ดิฉันจึงไม่ได้เปิด ได้แต่นั่งสวดมนต์ภาวนาอยู่หน้าหิ้งพระ ผ่านไปสักพักหนึ่ง มีคนมาทุบหน้าต่างห้องพระ ทุบหลายครั้งมาก แต่ดิฉันทำเป็นไม่ได้ยิน แต่จู่ๆหน้าต่างก็เปิดออกเอง เราหันไปดูเจอเงาดำๆนั่งยองๆอยู่ขอบระเบียง นั่งจ้องมาที่เรา